小道へようこそ。 <laughs> さざ波を起こす準備はできたかしら。めくりましょう。永遠のいちページを。星々よ、英雄のためにきらめいて。愛で私を心に刻いて。
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กับผม Kirihara Sakura เช่นเคยนะ
あの美しい明日が訪れた瞬間に。
วันนี้มาอยู่กับแนวทางการเปิดตู้ตัวละครหนสามจุดเจ็ด กันครับว่าตัวละครไหนยังน่าเปิดอยู่หรือเปล่า แล้วก็ข้อดีข้อเสียตัวละครมีอะไรบ้างนะครับแค่คะแนนความเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ครับใครที่อยากหาแนวทางว่าหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะผมก็
この一歩を踏み出したら、
รับชมคลิปนี้กันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีตอนที่ตู้เข้ามาอีกทีนึงก็ได้เช่นกันเนาะ
もう後戻りはできないわよ。運終止符の歌だ。
เพื่อเป็นการเสียเวลาผมก็ขอรับชมกันเข้าไปรับชมกันได้เลยนะผมนะครับ ไปกันเลย
英雄たちの旅は長い夜を越える。泣いて、笑って、明日へと歩き出したのだった。トロワンは、ここに見られ。結末は紡がれた通りに。
โอเคเรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนดีกว่าสำหรับน้องไซเรนจังนะผมครับไซเรนจังเป็นตัวละครที่ buff damage ที่ดีมากตัวละครหนึ่งนะผมแล้วก็ มีเสริม damage true damage ให้กับทีมด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครน้องจากที่ดูมาคือเป็นตัวละครที่ เล่นไว้เล่นกับทีมในส่วนของผู้สืบสายโลหิตทองนะผมนะครับ แล้วก็น้องจะมี buff เฉพาะทางของแต่ละตัวเลยที่เป็นของ ผู้สืบสายโลหิตทองนะผมครับ ซึ่งแต่ buff แต่ตัวละครจะได้ไม่เหมือนกันนะผมเฉพาะตัวละครแต่ละตัวไปเลยนะผมนะครับ ก็ สำหรับคะแนนที่ผมจะให้ความน่าเปิดของในส่วนของชาลินจังนะผมครับผมถ้าใครที่เอามาเล่นกับทีม สิบสามเยาวชนเช่นเอาเล่นกับทีมข้าวหรือมาเล่นกับทีมเอ่อไมเดหรือ อาณาชาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นหรือ อาร์ พี อาร์ อย่างเงี้ยที่จะเอามาเล่นกับตัวของ ผู้ศึกษาโลหิตทองเนี่ยผมจะให้คะแนนอยู่ที่ แปดก่อนละกันนะผม โอเคเรามาเข้าตัวส่วนที่สองตัวที่สองกันดีกว่านะผมก็คือจะเป็นส่วนของ น้องเฮซีนผมครับข้อดีสำหรับส่วนของของเฮซีนผมข้อที่หนึ่งนะผมก็คือ เวลาน้องเวลาแค่นตีเนี่ยมันจะมีทั้งในส่วนของฮิลแล้วก็ มีส่วนของเพิ่ม max เอช พี ด้วยผมซึ่งเหมาะกับการที่ตัวละครที่เน้นคำนวณ damage จากส่วนของ max เอช พี ผมจะค่อนข้างจะเหมาะกับตัวละครน้องมากหรอกครับแล้วก็ เป็นตัวเป็นตัวละครที่คิวที่ดีตัวละครหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างเล่นได้หลากหลายทีมด้วยนะผมนะครับ ส่วนข้อเสียสำหรับตัวของเฮซีนะผมครับถ้าเล่นกับถ้าเล่นกับทีมตัว damage ตัวอื่นๆที่มันไม่ไม่ได้คิดตาม เอช พี เนี่ยไอ้ส่วนของคิดไม่ เอช พี ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่จะไม่ใช้อย่างสูงสุดนะผมนะครับถ้าในกรณีที่ไม่มีจำตัวเนี่ยใช่ไหมครับ มันค่อนข้างจะทำ stack speed ได้ค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันต้องทำให้ถึงสองร้อยบวกนะผมสำหรับ speed นะผมครับ สำหรับไฮซีน เอ่อในส่วนของไฮซีนเนี่ยมันสามารถเหมาะเล่นกับทีมไหนได้บ้างนะผมนะครับ ก็ อย่างแรกเลยก็คือจะเหมาะสำหรับหนึ่ง ตัวที่ตัวต้องเป็นทีม damage ที่เน้นอ่าทำ damage โดยคิดจาก max เอช พี อย่างเช่นแคตไลท์ ไมเด ติงหลิวเจด เป็นต้นนะผมนะครับ แล้วก็สองมาสำหรับคนที่มี support น้อยๆผมตัว sustain น้อยๆผมไม่ได้เยอะมาก ต้องการตัว heal ดีๆ หรือว่าต้องการตัวที่แบบว่าสามารถล้าง ซี ซี ได้ ส่วน ไอ ความเปิดระหว่างอีเดรอนกับในส่วนของ แอล ซี อันไหนที่ควรเปิดมากกว่ากันนะผมนะครับ ก็ถ้าในกรณีที่ มีงบ ไม่ได้สูงมาก ก็ อี ศูนย์ก็เพียงพอแล้วผมนะครับ แล้วก็หา แอล ซี Herta Shop มาใส่ก็ได้ครับผม แต่ถ้ามีงบอีกหน่อยนึงก็ผมไม่นำเลยครับ ก็ จะเปิดเป็นในส่วนของ เอ ศูนย์ เอส หนึ่ง ก็ได้ ถ้าจะเล่นนะฮะอวยหลักหนึ่งแต่ สำหรับคนที่มีงบเยอะในระดับหนึ่งเลยผมแนะนำให้เป็น อี หนึ่ง เอส หนึ่ง นะผมนะครับ แล้วก็แผนความน่าเปิดผมจะให้อยู่ที่สิบทับสิบครับ เพราะว่าเป็นตัวเป็นซับเป็นตัวทำจำสาย support ที่ค่อนข้างจะดีมากๆออกค่อนข้างเป็นค่อนข้างจะดีเลยผมเป็นมิตรกับผู้เล่นด้วยแล้วก็ครับใครที่อยากมาเปิดข้าวด้วยอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยครับเปิดได้เลยครับผมเปิดเล่นกับข้าวเลยครับผมเพราะสำคัญมากเป็นตัว key หลักของทีมข้าวด้วย อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ แล้วส่วนที่สองของผมจะเป็นส่วนของ Category โอเคเรามาเริ่มที่ข้อดีก่อน ข้อดีหรือจุดเด่นของน้องคือเป็นตัว damage ที่ทำ ทำได้ทั้งหมู่แล้วก็เดี่ยวผมสำหรับการทำ damage แต่ damage นะผมนะครับค่อนข้างแรงมากๆสำหรับตัวของแคตไลท์นะผมแล้วก็ตัวแคตไลท์จะมีส่วนของก็ passive ผมซึ่งไม่มีคนตุยหรือมีคนตายผมไม่ว่าจะเป็นกี่ตัวก็ได้ในขณะนั้น สมมติว่าสมมติว่าในขณะนั้นมีคนตายสมมติว่ามีตัวละครตายทั้งหมดสามตัวสมมติเฉยๆนะทั้งทีมสามตัวเลย ไอ้ก็ว่าสี่จะทำการชุบทั้งหมดเลยสามคนนั้นอ่ะแต่ว่าการชุบเนี่ยจะชุบแค่หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะส่วนที่สามก็คือตัวพวกเอ่อโดยส่วนของพวกเอ่ออัญเชิญพอรักส์โนมหรือน้องน้องน้องมังกรเรานะผมนะครับก็คือเอ่อมันสามารถที่รับ damage tank แทนเราได้นะผมในกรณีที่ถ้าเกิดสมมติว่าทีมเราเนี่ยรับ damage ไม่ไหวจริงๆตัวไอส่วนของพอรักส์หรือตัวของอัญเชิญเนี่ยมันสามารถที่รับ damage แทนเราได้ผมซึ่ง เหมาะกับมือใหม่มากๆผมแล้วก็ข้อที่สี่ผมนะครับก็คือเป็นตัวละครที่ ปั้นง่ายมากครับผมแค่เน้นในส่วนของ
ですが対岸でも
critical แล้วก็ส่วนของเอช
花の香りはする。
พี ถ้าได้มากกว่า ห้าพัน ก็โอเค ส่วนที่เหลือเนี่ยไปลงที่ crit damage ก็ได้ผมร้อยหกสิบก็กำลังดี ส่วนข้อเสียของแคตเตอร์ไลท์ผม อันนี้จะบอกเป็นข้อเสียแบบแบบให้เห็นภาพชัดดีกว่าครับก็คือ ในกรณีที่แคตเตอร์ไลท์ไม่ได้ อี สองหนุ่มนะครับ น้องจะค่อนข้างจะตีได้ค่อนข้างจะช้า ดังนั้นทีมน้องมันค่อนข้างจะแพ้นิดนึงเพราะว่า เพราะว่าถ้าเขาจะเปิดหาแคตเตอร์ไลท์จริงๆแบบทำทีม full team เลยนะ มันจะต้องมีอย่างแรกครับ ก็คือจะต้องมีส่วนของไซส์ไม่หนึ่งตัวแฮซีนหนึ่งแล้วก็ถ้าอีกตัวนึงต้องรอคือเอเวอร์ไนท์หรือว่าคนทิปปี้ก็ได้เหมือนกัน หรือไม่เอาทิปปี้มาเล่นก็เป็นไซรินก็ได้เหมือนกันนะผมไซรินก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็เป็นอาร์ซีก็ได้หรือไม่ก็เป็นเอเวอร์ไนท์ก็ได้ครับอีกตัว
神聖あるいは死。
หรืออย่างน้อยจริงๆนะผมครับ ก็คือเราก็ หาน้องสักแค่ส่วนของข้าวแฮซีน แล้วก็ที่เหลือไปหา ไอ เอ็ม ซี แล้วก็ไปเอาเอาเศษเอาเอากระโหลกทองของเราไปแลกดูเหมือนมันก็ได้เหมือนกัน ก็ได้ได้เหมือนกันนะผม แล้วก็ตัวของแคตเตอร์ไลท์เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแอบในการที่ต้องสุ่ม แอล ซี ด้วยเพราะว่า แอล ซี ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับตัวของแคตเตอร์ไลท์เพราะว่า เพราะว่าตัวของแคตเตอร์ไลท์ แอล ซี ค่อนข้างจะหาตัวอื่นหา แอล ซี อื่นมาใช้ทดแทนกันไม่ได้เลยครับผมเพราะว่า เพราะว่า แอล ซี ของประจำตัวของข้าวคือมันค่อนข้าง the best is not มากครับผมเพราะว่า damage ต่างกันลิบลับมากๆผมค่อนข้างต่างต่างกันลิบลับเลยผมต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันต่างกันเยอะมากๆจริงๆครับผม damage แคตเตอร์ไลท์เนี่ยมันเหมาะกับเอ่อเทียบไหนก็เหมาะหนึ่งก็คือต้องการต้องการตัวแบกด่านหรือว่าแบกคอนเทนต์หนุ่มครับตัวคอนแคตเตอร์ไลท์เป็นมิตรกับเพื่อนใหม่มากๆผมเพราะว่าสุ่มน้องตัวเดียวเนี่ยเทียบได้เลยว่าเหมือนมีการตายแบบ
ないで。
แบบมีประกันชีวิตให้ตัวเองเลยนะผมครับสำหรับแคตเตอร์ไลท์
よんひゃくろっかいめの葬儀。
แล้วก็น้องเป็นตัวตัวตัวที่เล่นได้ทั้งเคลียร์มันเดี่ยวแล้วก็หมู่ได้ค่อนข้างได้เก่งมากๆแล้วก็ลงได้ทุกคอนเทนต์ของสำหรับตัวของแคตเตอร์ไลท์
棚は無縁の遺品で埋まった。重い空気の中、死者の過去を自分のことのように読んだ。
ถ้าเป็นสายฟรีผมก็แนะนำให้เปิดเป็น อี ศูนย์ เอส หนึ่ง หรือไม่ก็
ごひゃくろくじゅうにかいめの葬儀。
ถ้าเป็นระหว่าง แอล ซี กับตัวเอ่ออีหนึ่งผมผมแนะนำเป็น
花の海、そこを通り抜ける川の本流を夢に見た。
แอล ซีผมครับแต่ถ้ามีงบหน่อย
私は、
แนะนำเชียร์ครับ อี สองเอส
ただ亡霊を導いただけ。
หนึ่งไปเลยผม ถ้ามีงบเยอะ ส่วนความคะแนนผมจะให้อยู่ที่สิบทับสิบครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่
ろっぴゃくななじゅうよんかいめの葬儀。
ไม่ว่าผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ครับผม
戦争は続き、白、
ก็
黒い波のように
ถ้าอยากได้น้องมาเปิดเลยครับผมไม่ต้องคิดมากเพราะตัวน้องเก่งครับ
生者を追っている。だから走るしかなかった。
ส่วนมือใหม่ เป็นตัวละครที่เป็นมิตรผู้เล่นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเปิดเลยครับผม เป็นตัวละครที่คุณเปิดมาชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะมากครับคุณใช้น้ำข่าว ต่อไปเป็นส่วนของ ทิปปี้ครับผม ทิปปี้ครับผมจะให้ข้อดีประมาณนี้กันครับผมก็คือ เป็นเป็นภาษาที่ทำ damage ให้ทีมได้ดีครับผมนะครับผมแล้วก็มี buff พะลวงต้านทานค่าให้ทีมด้วย แล้วก็ของทำง่ายออกในกรณีถ้าเล่นเป็นสาย เป็นสาย damage นะผมก็คือเป็นสายเน้นเซตเดียวกับตัวของน้องเฮตไลท์นะผมนะครับคือเป็นเซต เอช พี นะครับ แต่ถ้าใครเล่นตัวของทิปปี้เนี่ยในสาย speed หรือว่าสายปั่น skill เนี่ยมันค่อนข้างจะปั้นยากนิดนึงแต่ทำแล้วเก่งครับ แล้วก็สามารถไปได้ครับหลากหลายทีมผมเช่นไปเล่นกับทีมเฮอร์ต้าได้ไปเล่นทีมข้าวได้เล่นเมดีได้ผม ก็ตัวละครนี้ไปสามไปสามตัวนี้ได้ได้เลยนะผมครับ ส่วนข้อเสีย นะครับข้อเสียของตัวละครของ เอ่อทิปปี้นะครับทิปปี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ ผมจะบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆอย่าเปิดเอาตัวละครที่แบบว่า ใช้งานจริงๆก็ต้อง อี หนึ่ง ก็ อี หนึ่ง ครับผมจะเก่งมากๆเลยสำหรับตัวตัวเอ่อตัวของทิปปี้ แต่สำหรับ อี ศูนย์ มันเก่งไหมก็เก่งครับแต่ไม่สุดเท่าไหร่ ส่วนคำถามก็คือ เหมาะสำหรับทีมแบบไหนเหมาะสำหรับคนที่ต้องการต้องการตัวช่วยเคลียร์มอนหมู่ครับ ต้องการตัว buff ต้องการตัวภาษาดีๆสักตัวหนึ่งไว้ในทีมผมเล่นทีม หรือว่าคนที่เล่นกับทีมพวกแบบทีมเฮอร์ต้าหรือว่าทีมข้าวหรือว่าทีมไมเดก็ได้ครับผมที่ได้สามตัวนี้คือสามารถเปิดตัวทิปปี้ได้ถ้าถ้าสมมติว่าเราอยากจะเอามาแบบว่า เอามาช่วยในการเคลียร์มอนหรือว่า ช่วย buff ต้านทานธาตุให้ทีมนะ ส่วนความน่าเปิดสำหรับมือใหม่ผมจะให้อยู่ที่ หกจุดห้า ครับ ที่ผมให้ หกจุดห้า เนี่ย เพราะว่า ทิปปี้มันมันมันเป็นมิตรผู้เล่นใหม่ไหมก็เป็นมิตรอยู่ครับ แต่ กลับกันมันก็ไม่เป็นไม่เป็นมิตรผู้ใหม่ผู้เล่นใหม่เหมือนกัน เพราะว่ามันถ้าเกิดจะเอาประสิทธิภาพสูงสุดของทิปปี้จริงๆ มันต้อง อี หนึ่ง ครับ เพราะที่ อี หนึ่ง ค่อนข้างจะเป็นคอตัวกับตัวทิปปี้ของ อี ศูนย์เรื่องผม มันมี true damage ค่อนข้างแรงครับผมแล้วก็ buff ให้มันทำให้ทั้งทีมมันมี true damage ด้วยนะผมมันค่อนข้างจะคุ้มในการปลด อี หนึ่ง ดังนั้นผมเลยมองว่าผมให้ หกจุดห้า เพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณจะเปิดเอา อี หนึ่ง จริงๆ มันถ้าคนดวงดีหน่อยมันมันออก อี หนึ่ง ได้อยู่แล้วครับผมแต่ถ้าคนที่ดวงเกลือจริงๆเนี่ยอย่างเสียการตีอันนึงเนี่ยคุณต้องเสียการตีถึงสองรอบเลยนะผม ต้องส่งสองทองเลยนะแต่ถ้าหลุดมาก็สี่ทองครับ ก็งั้นผมเลยให้ หกจุดห้า เพราะว่าจากว่า น้องเก่งไม่เก่งแต่แต่น้องจะเก่งที่สุดก็คือต้อง อี หนึ่ง ครับ ส่วน แอล ซี จริงๆ แอล ซี อ่ะไม่ต้องหาได้หรอกจริงๆหาหาตัวนั้นแทนก็ได้หรือว่าหาตัว แอล ซี ที่พลังงานก็ได้เหมือนกันสำหรับตัวของ ที บี ต่อไปส่วนของไพนอนนะผม ถ้าไพนอนนะผมข้อดีของตัวของไพนอนนะผม
苦難に果てがあるの。
เป็นตัวละครที่มี damage ที่รุนแรงเก่งทั้งในส่วนของมอนหมู่แล้วก็มอนเดี่ยวคีไล่ค่อนข้างไวด้วยครับผมให้คำว่าค่อนข้างไวเพราะจากว่าแล้วแต่ทีมด้วยครับ
そこへ導く救世主。
แล้วสอง ไอ้ส่วนในของเทคนิคเนี่ยมันสามารถเคลียร์ มอนเอ่อใน map หลายหลายตัวพร้อมๆกันได้ผมนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการที่มันมาตบเราอะไรเงี้ย เราสามารถระเบิดทิ้งได้ได้เลยหลายๆตัวพร้อมๆกันได้เลยผมนะครับ ส่วนข้อเสียผมจะพูด เลยนะผม ข้อเสียคือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะหิวประสานพอสมควรผมเพราะว่ามันต้องใช้หลายๆตัวมาก full team ของของ ไพนอนค่อนข้างแพงมากๆผมมันแพงมากๆครับเพราะว่ามันต้องใช้ส่วนใช้อะไรบ้างซันเดย์เซด้าสองตัวสำคัญมาก เพราะว่าถ้าสองตัวนี้มันไม่มี มันเก็บแตกได้นานมันเก็บไปช้ามาก หรืออย่างน้อยสุดอ่าถ้าถูกสุดหน่อยลงหน่อยหน่อยหน่อยลงหน่อยนึงซันเดย์กับโบเน่ครับผม แต่ซันเดย์กับเซด้าเก่งกว่า เพราะว่ามันมันไม่ skill ได้ แล้วก็ตัวของไพนอนต้องมีความในการเล่นที่ค่อนข้างจะต้องชำนาญแบบนึง เพราะว่าเป็นตัวละครที่ต้องเข้าใจ mechanic ตัวละครมากๆครับถึงจะเล่นได้ แต่กิ่งสี่เป็นตัวที่ค่อนข้างจะพิจแตกได้ค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันต้องเน้นคีย์ให้สูงๆ แล้วมันต้องทำมันต้องแล้วก็ต้องเรียน speed ในทีมด้วยหรอให้ดีๆด้วยหรอเพราะว่าการเรียน speed สำคัญมากครับทีมของไพนอนนะผมสำหรับไพนอนเนี่ย เหมาะกับทีมแบบไหนใช่ไหมก็คือ เหมาะสำหรับคนที่ อืมมีสารมีประสานเยอะอยู่แล้วรองรับอยู่แล้วเช่นมีซันเดย์มีเซด้า หรือไม่เซด้าก็เป็นซันเดย์โลเอ่อโบเนียก็ได้ หรือถ้าทีมถูกสุดๆเลยก็ จะเป็นสอง อาร์ เอ็ม ซี กับทิงหยุนนะผมก็ทิงหยุนที่สี่ดาวนะ ส่วนความน่าเปิดนะผมนะ ความน่าเปิดผมจะให้คะแนนสอง tier นะผม สำหรับมือใหม่ผมให้ไปเลยครับสามทับสิบ เพราะว่า มันเป็นตัวละครที่ ไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เลยผมเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะทำตัวของ อาร์ เอ็ม ซี ได้ ทำตัวของชิงหยุนซีดาวมาได้แต่เก็บ stack ช้าอยู่ดีค่อนข้างเก็บ stack ได้ช้ากว่าผมถ้าจะเปิดไพนอนมาจริงๆต้องรอเซด้าครับ รอซันเดย์ครับ ซึ่งซันเดย์เพิ่งรีไปแล้ว ส่วนเซด้า ยังไม่รีครับ น่าจะอีกสักพักหนึ่งน่าจะรี ส่วนเก้าทับสิบผมให้กรณี end game ครับ ในกรณีที่ว่าเรามีซันเดย์มีโบเนีย มีทิงมี มีส่วนเซด้าอยู่แล้ว สามารถเปิดได้เลยครับ ถ้าเป็นกรณีที่มีตัวละครแบบหนึ่งนะเช่นมีซันเดย์มีอย่างที่บอกมีซันเดย์ มีตัวของเซด้ามีโบเนีย เปิดได้เลยครับ ไททันเปิดได้เลยเล่นได้อ้ออีกอย่างหนึ่งมีตัวมีตัวของตันเถิงตันเถิงรักนะผม ต่อไปในส่วนของไพเฟอร์ครับ ไพเฟอร์เนี่ยเป็น ข้อดีไพเฟอร์คือเป็นตัวที่แปดดีครับเอ่อได้ดีตัวละครหนึ่งแล้วก็เล่นกับทีม follow up ได้ดี follow up attack ก็คือเป็นทีมติดตามโจมตีผมอย่างเช่นสมมติว่าเล่นทีมเฟเชียลเงี้ยเฟเชียลไปตีปุ๊บแล้วตัวละครออกมาตีตามนั่นแหละเขาเรียกว่าทีม follow up แล้วก็มี damage ที่ช่วยทีมได้แถมมี true damage ด้วยผมครับใช่ครับแต่ตัวข้อดีของน้อง ส่วนข้อเสียของน้องคือ เป็นตัวละครที่ ทั้งเฉพาะทางแล้วไม่ค่อยสุดสักทางหนึ่งเลยผมครับเป็นตัวละครที่ไม่สุดเลยผม แล้วก็มีทีมที่เรารับได้น้อยมากๆผมเพราะว่า น้องเล่นได้แค่จริงๆอ่ะเพราะที่ผมเห็นมีแค่สามทีมครับผมทีมเฟยเชียว ทีมชิวันแล้วก็ทีมแอชเชอร์ครับสามทีมที่ผมเคยเห็นอยู่กับไซเฟอร์ผมเห็นแค่สามทีมจริงครับเริ่มถามก็คือแล้วไซเฟอร์เหมาะกับเหมาะกับทีมแบบไหนใช่ไหมครับ เอาไว้ทีมเอาไว้กับทีม follow up ครับ เช่นทีมเฟยเชียวอะไรเงี้ยหรือทีมแอชเชอร์ก็ได้ข้อสองสำคัญมากผมฟังดีๆครับผมขึ้นอยู่ความศรัทธาและความอวยครับส่วนคาร่าเปิดผมจะให้ เออจริงๆผมให้ให้น้อยกว่านี้แต่ผมรักน้องไซเฟอร์ผมให้สี่กันแต่คุณน่าจะเห็นสถิติทั้งหมดแล้วนะทั้งหมดที่ผมแปะไว้ทั้งหมดแล้วน่ะคะแนนประมาณนั้นเลย แอล ซี ผมให้เก้านะในกรณีที่เล่นทีมลบล้าง เช่นทีมครับก้าทีมเอ่อมัสวอนเอ่อทีมครับก้าที่เป็นทีมดอทอ่ะสุดท้ายเมเดย์ผมเมเดย์นะผม เมเดย์เป็นข้อดีคือสามารถเป็นตัวที่แบกแค่ทีมได้ในระดับหนึ่งนะผมสามารถแบกได้เหมือนแบกแบกได้เป็นตัว damage แบกหลักๆได้ แล้วก็มีในส่วนของ damage มีลูกให้ตัวเอง แบบล่อตีศัตรูได้ แล้วก็ตัวของไมเดย์เนี่ยมีตายเกิดได้สามครั้งผมครับบอกเลยว่าดีมากๆครับตายเกิดสามครั้ง แล้วก็ ข้อเสียผม อันนี้ผมต้องเขียนในครับส่วนตัวผมนะ ข้อเสียส่วนตัวผมคือ มันเป็นตัวละครที่ข้อเสียคือ เออ damage อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตัวอื่นๆนะผมมันหมู่ถามว่าเก่งไหมเคลียร์เก่งแต่มันเป็น damage เรื่อยๆครับไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้ damage แรงๆปัญหาส่วนของไมเดย์ครับผมก็คือมันค่อนข้างจะถ้าเป็นเป้าหมายเดียวอาจจะเคลียร์ช้าหน่อยอาจจะไม่เคลียร์อาจจะไม่ได้เคลียร์เก่งเท่าที่ควรเท่าไหร่กับการตีกับโจมตีเป้าหมายเดียวนะ ส่วนที่ที่คนเปิดสำหรับ แล้วในส่วนของไมเดย์อ่ะมันเหมาะกับทีมแบบไหนเหรอ เช่นเหมือนกับกรณีของคาตาลัครับก็คือต้องการตัวแบกครับ มันถามแบกได้ไหมมันแบกได้แต่มันไอ้สองก็คือต้องการแบบตัว damage ดีๆสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในทีมอะไรเงี้ยก็ต้องการตัวเคลียร์มันหมูผมแล้วก็เอ่อเล่นแบบลิงลิงได้ระดับหนึ่งเลยก็ ไม่ได้ได้ ส่วน คะแนนของให้ที่เจ็ดครับ เหตุผลคือ เนื่องจากว่ามันมีแค่ใดมาด้วยครับผมในรอบนี้มันทีม ทีมอ่ะพ่วงตรงเลยนะ รอบเนี้ยไฮอาซีน ทิปปี้ที่มันรีมารอบเนี้ย มันมันอวยสองทีมครับ เพื่อนหนึ่งแคตไลท์กับสองไมเดย์ ไอทีมของแคตไลท์กับไมเดย์ตรงเนี้ยมันสามารถเอามาเล่นด้วยกันได้ แต่เหตุผลที่ให้ผมให้เจ็ดเพราะว่าข้าวมันค่อนข้างจะเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากกว่าครับเพราะข้าวมันนอกจากมันจะมีส่วนของ มังกรรับ damage แทนเราแล้วน้องมีกวาสีด้วยซึ่งมันกันตายได้หนึ่งครั้งในการต่อสู้หนึ่งครั้งเลย ซึ่งมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากกว่า และน้องค่อนข้างจะเคลียร์มอน damage หมู่และเดี่ยวได้ดีกว่าในส่วนของไมเดย์ ก็เลยผมให้ที่ไมเดย์ที่เจ็ดครับ แต่ให้อวยเปิดได้ครับไมเดย์เก่งครับ
オンパロスの因果が
โอเคผมสำหรับ
休館の陣からの飛燕だ。
การแนะนำของผมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะผมนะครับ
ピノコニーの無形とは異なり、
ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะครับ
ここには万年単位の歴史が沈着しているのですね。
อะไรที่ผิดพลาดประการใดอะไรไปนะผมสำหรับคลิปนะผมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตกหล่นข้อมูลผิดพลาดอะไรประการใดก็สามารถคอมเมนต์หรือ บอกกันได้เลยนะผมนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
皆さん、そろそろ出発の時間よ。
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าของสำหรับการรีวิวไซเรนกันนะผมนะครับ
じゅうさんくれの古代の後、さあ再び宇宙の研鑽を始めます。
ในรอบหน้าก็น่าจะต้องเตรียมกันเยอะพอสมควรนะผมครับ
創生の小道へようこそ。
โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณครับ
さざ波を起こす準備はできたかしら。めくりましょう。永遠のいちページを。星々よ、英雄のためにきらめいて。愛で私を心に刻んで。あの美しい明日が訪れた瞬間に。
ようやく旅の終点だ。この烈火、君に祝福を。
この一歩を踏み出したら、もう後戻りはできないわよ。運命に終止符が打たれた。
スクリュー製の帝王のなにわ。
連携システムをセレクターに接続。オーバークロックを開始。
英雄たちの旅は長い夜を越える。泣いて笑って明日へと歩き出したのだった。徒労は皆ここに実る。結末は紡がれた通りに。